รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตร ส่งเสริมเลี้ยงผึ้งโพรง เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตทุเรียนนนท์ ในวันนี้นายนวนิตย์ พลเคน รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตร เป็นประธานเปิดการอบรมการเลี้ยงผึ้งโพรง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตทุเรียน พร้อมการมอบกล่องเลี้ยงผึ้งแก่ศูนย์เครือข่าย ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร อำเภอเมืองนนท์ โดยมีนางธมลทัศน์ ทัพพระจันทร์ เกษตรจังหวัดนนทบุรี หัวหน้ากลุ่มและฝ่ายเกษตรอำเภอ เจ้าหน้าที่และนายสำเริง สุนทรแสง ประธานแปลงใหญ่ทุเรียน อำเภอเมืองนนทบุรี ร่วมให้การต้อนรับ ณ ศูนย์เครือข่าย ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพ การผลิตสินค้าเกษตร ด้านผลไม้ หมู่ หก ตำบลบางกร่าง อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี นายนวนิตย์ พลเคน รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรได้กล่าวเพิ่มเติมว่า การอบรมในวันนี้เพื่อให้เกษตรกรได้นำความรู้เรื่องการเลี้ยงผึ้งโพรงมาปรับใช้ในสวนทุเรียน ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตทุเรียนโดยผึ้งโพรง เป็นผึ้งพื้นเมืองของไทยที่มีอยู่ทุกภูมิภาคของประเทศ เป็นแมลงช่วยผสมเกสรพืชตามธรรมชาติ และพืชผลทางการเกษตร สามารถสร้างความหลากหลายทางชีวภาพได้ เกษตรกรสามารถทำการล่อผึ้งโพรงจากธรรมชาติมาใส่ไว้ในกล่องเลี้ยงได้เอง ซึ่งการจัดการก็ไม่ยุ่งยาก ต้นทุนการเลี้ยงก็ต่ำ ประกอบกับผึ้งยังมีส่วนช่วยผสมเกสรพืชในสวนของเกษตรกรทำให้ติดผลมากขึ้น และได้นำผึ้งไว้บริโภค รวมทั้งได้ผลิตภัณฑ์จากผึ้งที่เป็นผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ มีประโยชน์ต่อสุขภาพ สามารถสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรอีกทางหนึ่งด้วย พร้อมสนับสนุนกล่องเลี้ยงผึ้งจำนวน สิบ กล่อง เพื่อใช้สำหรับเลี้ยงผึ้งโพรง ณ ศูนย์เรียนรู้แห่งนี้ และสวนทุเรียนของผู้เข้ารับการอบรม โดยได้นำความรู้ไปใช้ในการเลี้ยงผึ้งในสวนทุเรียนของตนเองได้ นิวส์ ยี่สิบสี่ สถานีประชาชน สุกัญวลีสุวรรณรายงาน